ช่วงนี้เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัตร ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อ และก็ออกกิจกรรมต่างๆหลายวาระหลายงาน และก็เป็นโอกาสที่คุณทักษิณได้แสดงความเห็นทางการเมือง ซึ่งล่าสุดก็ได้พูดถึงเรื่องการที่หกพรรคร่วมรัฐบาล เข้าไปบ้านจันทร์สองล่า ไปพบกับคุณทักษิณ หลังจากศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งไป คุณทักษิณก็เชิญหกพรรคร่วมรัฐบาล เข้าไปหารือทันที มีการ ยื่นคำร้อง ต่อศาลรัฐธรรมนูญ ว่าคุณทักษิณครอบงำ พรรคการเมือง ซึ่งคุณทักษิณได้พูด ว่าที่เชิญหกพรรคร่วมรัฐบาลไปพบนั้นไม่ได้มีการคุยทางการเมือง ชวนไปกินมาม่า ซึ่งคำพูดของคุณทักษิณผมเห็นว่าเป็นคำพูดในลักษณะแก้เกี้ยว พูดในเรื่องนี้ดูตลก แต่ว่าข้อเท็จจริงนักการเมืองไปเจอกัน ไม่ใช่ความบังเอิญ แล้วก็เป็นการตั้งใจที่จะเชิญเข้าบ้าน ใครๆก็รู้ว่าไปคุยเรื่องการเมืองกัน แต่ว่าคุณทักษิณก็พูดแบบ ไม่อายปากตัวเอง ก็คิดว่าคนทั้งประเทศจะเชื่อ แต่ว่าไม่มีใครเชื่อหรอกครับ เพราะว่าคุณวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็พูดหลังจาก เข้าบ้านจันทร์สองล่าแล้วก็บอกว่าไปอัปเดตข้อมูลทางการเมือง อันนี้แสดงว่า ข้อมูลหรือข้อเท็จจริงคลาดเคลื่อนขัดแย้งกัน แต่ว่าการที่ หกพรรคร่วมรัฐบาลไปพบคุณทักษิณแน่นอนที่สุดนะครับไปคุยเรื่องการเมืองกัน เรื่องที่สองที่คุณทักษิณพูด ก็คือการพูดว่า คุณอุ๊งอิ๊งถูกวิจารณ์ จากขาประจำ ซึ่งอาจจะหมายถึงผมเข้าไปด้วย ผมก็เรียนว่าผมไม่ใช่ ขาประจำ ของคุณอุ๊งอิ๊ง ตอนนี้ไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองแต่ว่าเป็นผู้สังเกตการทางการเมือง เห็นว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรมีปัญหา ก็วิพากษ์วิจารณ์ ตำหนิแนะนำ ตามวิสัยของคนการเมือง ไม่มีอคติใดๆทั้งสิ้น แต่สิ่งที่คุณทักษิณพยายามที่จะอวย ยกยอคุณอุ๊งอิ๊ง บอกว่าเป็นคนเรียนรู้เร็วเข้าใจปัญหาประเทศ ก็คงมีคุณทักษิณคนเดียวมั้งครับ ที่ชื่นชมคุณอุ๊งอิ๊ง ถ้าหากว่าจะเอาคุณอุ๊งอิ๊งมาเปรียบเทียบกับคนใน ครอบครัวชินวัตร ลูกของคุณทักษิณก็ถือว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็ถือว่าเหมาะสมที่สุด ถ้าไปเทียบกับพานทองแท้ แต่ว่าถ้าเทียบกับผู้นำคนอื่นๆผมว่าห่างกันลิบลับนะครับ คุณอุ๊งอิ๊งไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองไม่มีวุฒิภาวะทางการเมืองเลย อย่าว่าเทียบแต่คนอื่นเลยเทียบกับนักการเมืองหน้าใหม่แบบคุณไอติมพริษฐ์วัชรสินธุ ผมก็คิดว่ายังสู้คุณพริษฐ์ไม่ได้ เพื่อนคุณทักษิณจะชมคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นสิทธิ์ชมได้เพราะเป็นพ่อกับลูก อวยกันได้ แต่ความเหมาะสมหรือไม่ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อย่าชมกันเองดีกว่าให้ชาวบ้านก็ชมให้ประชาชนก็ชม เพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งพูดทางการเมืองแต่ละครั้ง ผิดผิดถูกถูก ถามอะไรมาก็ บอกว่ารอวันพรุ่งนี้เพื่อไปพบผู้รู้หาข้อมูลก่อนแล้วค่อยมาสัมภาษณ์ ไอ้อย่างนี้จะเรียกว่าเก่งเรียนรู้เร็วผมว่า น่าจะไม่ใช่ น่าจะไม่เป็นความจริง โบราณก็บอกว่ากลองจะดังต้องให้คนอื่นตี ถ้ากลองที่ดังเองเขาเรียกว่ากลองจันไร เพราะฉะนั้นคุณอุ๊งอิ๊ง จะดัง จะเป็นที่ชื่นชมก็ให้คนอื่นชื่นชมนะครับ อย่าให้คุณทักษิณซึ่งเป็นพ่อชื่นชมเลย พูดไปก็อายปากตัวเองเปล่าๆครับ